อ่ะ ใส่เกลือนะคะมาใส่เกลือไว้ค่ะ ขั้นตอนแรกขยำยำ ยำยำยำกับเกลือ ขยำนะคะขยำกับเกลือค่ะให้มันหายเมือก มันจะเป็นเมือกขาวๆนะคะขยำกับเกลือแล้วมันจะหายค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะ
อืม
ตัววายไปหาเองนะคะ ขยำแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปใส่เกลือแล้ว ต่อไปตากแดด
ยำนกพร้อมที่วันว่าที่ให้มือ
ยำขยำ <laughs> ขยำขยำสักสองสามทีค่ะ เพื่อที่จะเอาไปตากแดดนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นไวน์คั่วกะทิไวน์คั่วเท มันจะเป็นฟองเลยนะ
อืม เนี่ยเป็นมันเป็นเมือก็
มันเป็นเมือก อันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะคะ มันช่วยดับกลิ่นคาวด้วยใช่ไหม
อืม แต่ว่าหลักๆเลยมือเนี่ยมันออกหมด
อืม
เราเราย่ำ
ขยำน้ำเกลือละลายน้ำเลยนะเดี๋ยวก็ล้างสะอาดแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดึงดึงขี้ที่ว่ามันออกเพื่อที่เอาไป ตากแห้งแล้วก็จะทำเป็นไวน์คั่วเท ของของของร้อยของขุนกอมุ้ย อ่า ล้างอีกน้ำนึงค่ะ
เนี่ยตัวตัว
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงดึงขี้ที่หัวมันค่ะ
เนี่ยตัวเริ่มเริ่มตัวเริ่มนั้นแล้วจะเริ่มตีใจได้แล้วดึงกี้ได้เลย
ดึงขี้ที่หัวออกนะคะ นี่มันจะทำให้ดำ
ดำเร็ว
ไม่แหวเราเก้แหวเราเอาไปทำกับข้าวอ่ะมันจะทำให้น้ำดำมันไม่น่ากิน ก็ต้องดึงดึงขี้ที่หัวออกก่อน ไวน์นี่ไม่ได้ซื้อนะคะไปห้าเองค่ะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำดีนะน้ำสะอาด
ยังไม่เม็ดมือคน เดี๋ยวเราไปล้าง รองรองรามน้ำเลยว่าทีนี้ นี่ไอ้ขี้มันนี่ไอ้ขี้มันอยู่นี่มาเลย นี่นี่นี่
อันนี้
เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวขี้เออ
อันนี้คือขี้ขี้ตัววาย
ขี้ดำมันมึกดำมัน
ขี้ดำ
บางเราเรียกขี้แต่ที่อื่นก็จะมึกดำมัน
บ้านเราเขาเรียกวายแต่ที่อื่นเขาเรียกปลาหมึกไส้นะ
อืม
ปลาหมึกไส้แต่ที่นี่เขาเรียกวาย
แต่แต่คอคอคอโจโจ้เนี่ยมึกกุยวะ
อ่ะ ย่า วายคั่วที่ของร้อยของคนเกาะหมุย ของหากินยาก แต่ว่าเป็นหวายที่เขาตากแห้งเลยรวมก็หลายตังค์สองสามพัน
ตัวเรือพายลื่นแล้ว เดี๋ยวล้างทีสองทีก็ใช้ได้แล้ว
เนี่ยขี้ดำเนี่ย อันเนี้ยไม่ทิ้งค่ะเอาไปทำปุ๋ยไว้รดต้นไม้
มึกดำมัน
ล้างทำความสะอาดนะคะ
รอบนี้ล้างน้ำเกลือแล้วไม่ไม่ใช่น้ำเกลือเลยล้างให้ ตัวเรียมตัวเรียมแล้ว
อ่าจากขี้เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดต่อนะคะ
สวยงาม เกลือดีแช่น้ำเกลือผัก
อันนี้คือเกลือ
อืม
ไม่ต้องใส่เยอะ
มันไอโมเดลเราล้างนู้นมันติดมามั่งแล้วความจริง
อันนี้เทน้ำเกลือนะคะ เทสักพักก็พอน้ำตรงนั้น
อืม เค็มมาเค็มน้อย ได้แล้ว
ขั้นตอนนี้เราเทน้ำเกลือสักพักแล้วเราเอาไป
อืม
ตากแดด เป็นไหวแห้ง เนี่ย ไม่ต้องนานนะพอประมาณ
อืม เออพักเลยใจได้แล้ว
เนี่ย ใช้ได้แล้วใช่ไหม
อืม
ตากแดดค่ะบนบนตะแกรง นี่ตะแกรง นี่ ว่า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 ที่เป็นได้เป็นหวายคั่วหลายขั้นตอน ว่าที่ได้เป็นหวายคั่วเทหวายแห้งคั่วเท ต้องร้อยแห้งก่อนแล้วก็เอาไปคั่วเทได้ วันเดียวแดดเดียวก็พอเนาะ
อืม
ถ้าว่าถ้าว่าลายลายแดดก็มันมันจะแข็งไม่ร่อย
ถ้าว่าตาไว้นานมันก็แห้งขึ้นไม่ร้อย
มันแห้งเกินมันแข็งไม่ร่อยแต่ว่าวันเดียวก็พอดีพอประมาณ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะมันไม่แข็งเกินจนฟันฟันฟันปลอม <laughs> ของร้อยของร้อยคุณก็ไม่ ตัวใหญ่เนาะ แต่เราตัวประมาณนี้กำกำลังกิน สามกิน
ถ้าว่าปลายหวายตัวตัวไส้ประมาณนี้เอาเอาทำเค็มดี แต่ถ้าว่าเป็นไส้ไส้เล็กกัน ตัวเล็กๆกันนะ
เราเราแพ้แพ้นิ้วออกเพื่อเทียมันจะแห้งตัวตึง เสร็จ เสร็จเสร็จ เอ
เออไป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 ตั้งกลางได้
ตากแดด ตอนเย็นก็เก็บได้